โปรแกรมจิตให้ตัวเองได้รับข่าวดี ได้รับสิ่งดีๆ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตในทุกเช้าวันใหม่ สามารถฟังได้ทั้งก่อนนอนและหลังตื่นนอน ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของเงิน ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานที่ทำงาน งานที่ฉันทำลูกค้าชอบ ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องความสัมพันธ์ที่ฉันมีอยู่ ช่างแสนวิเศษเหลือเกิน ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของลูกค้าตอบรับงานของฉันแบบรวดเร็ว ฉันได้รับข่าวดีที่มีคนชอบฉัน ฉันได้รับข่าวดีในสิ่งที่ฉันปรารถนาสำเร็จทุกประการ ฉันได้รับข่าวดีที่มีหนังสือดีๆที่ฉันอยากอ่าน ฉันได้รับเรื่องราวดีๆจากครอบครัวของฉันในทุกวัน ฉันโชคดีจังวันนี้ที่อากาศดีๆ แสงอาทิตย์ส่องแสงมาหาฉัน ฉันโชคดีที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ฉันโชคดีเหลือเกินที่ฉันรู้เท่าทันอารมณ์ความคิดของตัวฉันเอง ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องเงินตลอดเวลา ฉันได้ยินเสียงเงินไหลเข้าตลอดเวลา ฉันได้รับรู้ถึงความโชคดีมีความสุขของฉันทุกวัน วันนี้เป็นวันที่มีความสุข ทุกเวลาทุกวินาทีฉันได้รับข่าวดีทุกวัน ฉันช่างโชคดีเหลือเกินที่ฉันมีสติปัญญา รู้เท่าทันอารมณ์ ฉันโชคดีเหลือเกิน ทุกขณะจิตฉันรู้ทัน ฉันขอขอบคุณตัวเองที่รู้สึกดีได้ตลอดเวลา ควบคุมอารมณ์ความคิดของตัวเอง รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจที่บริสุทธิ์ โชคดีที่ฉันมีอาหารรับประทาน ที่ทำให้ฉันมีสุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน วันนี้ฉันซาบซึ้งกับทุกๆสรรพสิ่ง ฉันกล่าวคำขอบคุณทุกวัน ฉันฟังสิ่งดีๆทุกวัน ฉันซาบซึ้ง เพราะฉันรู้ดีว่าการซาบซึ้งและขอบคุณ เป็นพลังที่ทำให้ฉันขับเคลื่อน ได้รับสิ่งดีๆ ได้รับข่าวดี ฉันรู้สึกดี ฉันขอขอบคุณ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน ฉันคิด ฉันพูด ฉันปรารถนาสิ่งใด ฉันได้รับดีๆ เพราะฉันรู้ถึงพลังงานดีๆที่รายล้อมฉัน ฉันซาบซึ้งอย่างสุดหัวใจ ฉันได้รับข่าวดีในวันนี้ การเงินของฉันหลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกทาง ช่างโชคดีเหลือเกิน ข่าวดีต่างๆหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันโชคดี ฉันรักตัวเอง ฉันเมตตาตัวเอง ฉันมีความสุขในทุกเช้าวันใหม่ ฉันนับความสำเร็จของฉันทุกวัน เพราะฉันรู้นี่คือพลังงานให้ฉัน ความโชคดีของฉันทุกวัน เพราะฉันคือคนโชคดี ฉันโชคดีที่ฉันรู้สึกถึงพลังงานดีๆ ที่มีพลังงานดีๆ ฉันเป็นคนโชคดี ความพร้อม ฉันเปิดรับความพร้อมอยู่ทุกวัน ฉันพร้อมรับความสุข ฉันพร้อมรับข่าวดีที่มาหาฉันในทุกวัน ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ ฉันซาบซึ้งในข่าวดีที่ฉันได้รับทุกๆเรื่องราว มันมีพลังดีเหลือเกิน ฉันมีสุขภาพดี ฉันมีเงินมากมาย ฉันพร้อมรับเป็นเศรษฐีเรียบร้อยแล้ว ฉันขอบคุณเงินที่ฉันมีทุกวัน ฉันขอบคุณข่าวดีที่ฉันได้รับ ฉันขอบคุณทุกๆสิ่งที่ฉันมีทุกวัน ฉันนับความสำเร็จ เพราะฉันรู้ดีว่านี่คือพลังงานที่มีคุณค่า ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของเงิน ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานที่ทำงาน งานที่ฉันทำลูกค้าชอบ ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องความสัมพันธ์ที่ฉันมีอยู่ ช่างแสนวิเศษเหลือเกิน ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของลูกค้าตอบรับงานของฉันแบบรวดเร็ว ฉันได้รับข่าวดีที่มีคนชอบฉัน ฉันได้รับข่าวดีในสิ่งที่ฉันปรารถนาสำเร็จทุกประการ ฉันได้รับข่าวดีที่มีหนังสือดีๆที่ฉันอยากอ่าน ฉันได้รับเรื่องราวดีๆจากครอบครัวของฉันในทุกวัน ฉันโชคดีจังวันนี้ที่อากาศดีๆ แสงอาทิตย์ส่องแสงมาหาฉัน ฉันโชคดีที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ฉันโชคดีเหลือเกินที่ฉันรู้เท่าทันอารมณ์ความคิดของตัวฉันเอง ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องเงินตลอดเวลา ฉันได้ยินเสียงเงินไหลเข้าตลอดเวลา ฉันได้รับรู้ถึงความโชคดีมีความสุขของฉันทุกวัน วันนี้เป็นวันที่มีความสุข ทุกเวลาทุกวินาทีฉันได้รับข่าวดีทุกวัน ฉันช่างโชคดีเหลือเกินที่ฉันมีสติปัญญา รู้เท่าทันอารมณ์ ฉันโชคดีเหลือเกิน ทุกขณะจิตฉันรู้ทัน ฉันขอขอบคุณตัวเองที่รู้สึกดีได้ตลอดเวลา ควบคุมอารมณ์ความคิดของตัวเอง รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจที่บริสุทธิ์ โชคดีที่ฉันมีอาหารรับประทาน ที่ทำให้ฉันมีสุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน วันนี้ฉันซาบซึ้งกับทุกๆสรรพสิ่ง ฉันกล่าวคำขอบคุณทุกวัน ฉันฟังสิ่งดีๆทุกวัน ฉันซาบซึ้ง เพราะฉันรู้ดีว่าการซาบซึ้งและขอบคุณ เป็นพลังที่ทำให้ฉันขับเคลื่อน ได้รับสิ่งดีๆ ได้รับข่าวดี ฉันรู้สึกดี ฉันขอขอบคุณ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน ฉันคิด ฉันพูด ฉันปรารถนาสิ่งใด ฉันได้รับดีๆ เพราะฉันรู้ถึงพลังงานดีๆที่รายล้อมฉัน ฉันซาบซึ้งอย่างสุดหัวใจ ฉันได้รับข่าวดีในวันนี้ การเงินของฉันหลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกทาง ช่างโชคดีเหลือเกิน ข่าวดีต่างๆหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันโชคดี ฉันรักตัวเอง ฉันเมตตาตัวเอง ฉันมีความสุขในทุกเช้าวันใหม่ ฉันนับความสำเร็จของฉันทุกวัน เพราะฉันรู้นี่คือพลังงานให้ฉัน ความโชคดีของฉันทุกวัน เพราะฉันคือคนโชคดี ฉันโชคดีที่ฉันรู้สึกถึงพลังงานดีๆ ที่มีพลังงานดีๆ ฉันเป็นคนโชคดี ความพร้อม ฉันเปิดรับความพร้อมอยู่ทุกวัน ฉันพร้อมรับความสุข ฉันพร้อมรับข่าวดีที่มาหาฉันในทุกวัน ฉันทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ ฉันซาบซึ้งในข่าวดีที่ฉันได้รับทุกๆเรื่องราว มันมีพลังดีเหลือเกิน ฉันมีสุขภาพดี ฉันมีเงินมากมาย ฉันพร้อมรับเป็นเศรษฐีเรียบร้อยแล้ว ฉันขอบคุณเงินที่ฉันมีทุกวัน ฉันขอบคุณข่าวดีที่ฉันได้รับ ฉันขอบคุณทุกๆสิ่งที่ฉันมีทุกวัน ฉันนับความสำเร็จ เพราะฉันรู้ดีว่านี่คือพลังงานที่มีคุณค่า ฉันโชคดีเหลือเกิน ฉันเป็นคนรวย ทั้งกายและจิตใจ วันนี้มีแต่เรื่องดีๆหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันโชคดี ฉันทำทุกอย่างสำเร็จ ฉันรักงานที่ฉันทำ เงินหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันช่างโชคดีเหลือเกินที่ฉันมีอาหารที่รับประทาน โชคดีที่มีบ้านที่มีที่อยู่อาศัย โชคดีที่มีงาน โชคดีจังเลย วันนี้ฉันได้รับถึงความสุข ความรู้สึกดี ความปรารถนาที่ฉันมีต่อตัวเอง และต่อผู้อื่น ฉันมีลมหายใจ ฉันรู้เท่าทันลมหายใจของฉัน ฉันขอขอบคุณจักรวาลนี้ โลกใบนี้ ฉันมีความสุขเหลือเกิน ฉันได้รับข่าวดีจากสถานการณ์ต่างๆ ที่สนับสนุนฉัน เอื้อเฟื้อฉัน ฉันขอขอบคุณอย่างสุดหัวใจ ฉันรู้สึกดี อากาศดี ครอบครัวที่อบอุ่น งานที่ทำช่างโชคดีเหลือเกิน ทำเงินให้ฉันอย่างมากมาย ฉันแบ่งปันผู้คนด้วยรอยยิ้ม คำพูด การกระทำ สิ่งดีๆต่างๆที่ฉันสามารถทำได้ ฉันรู้สึกซาบซึ้งและฉันขอขอบคุณ ใครได้ฟัง รู้สึกดี ฉันฟัง ฉันเลือกฟังแต่สิ่งดีๆเท่านั้น ฉันโชคดีเหลือเกิน ฉันนับความสำเร็จของตัวเองทุกวัน ใจของฉันช่างเป็นใจที่ยอดเยี่ยม จิตใจของฉันช่างงดงามเหลือเกิน ฉันขอขอบคุณ ฉันซาบซึ้งแห่งความโชคดีต่างๆ ฉันขอบคุณความมั่งมีสีสุขของฉัน ความใจเย็นของฉัน ฉันโชคดีที่ฉันเป็นคนสุขุม ฉันโชคดีที่เป็นคนที่มีความรักอยู่ตลอดเวลา เมตตาตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันมองเห็นโอกาส ฉันขอบคุณเหลือเกิน ฉันขอขอบคุณความสุข ความสงบที่อยู่ในใจฉัน ฉันซาบซึ้งทุกๆสรรพสิ่ง ฉันได้รับข่าวดีในทุกวัน ข่าวดีในเรื่องของการงาน ข่าวดีในสิ่งที่ฉันปรารถนา ข่าวดีที่ฉันรู้สึกซาบซึ้ง ฉันขอขอบคุณอย่างสุดหัวใจ ฉันโชคดีเหลือเกิน ฉันเป็นคนรวย ทั้งกายและจิตใจ วันนี้มีแต่เรื่องดีๆหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันโชคดี ฉันทำทุกอย่างสำเร็จ ฉันรักงานที่ฉันทำ เงินหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันช่างโชคดีเหลือเกินที่ฉันมีอาหารที่รับประทาน โชคดีที่มีบ้านที่มีที่อยู่อาศัย โชคดีที่มีงาน โชคดีจังเลย วันนี้ฉันได้รับถึงความสุข ความรู้สึกดี ความปรารถนาที่ฉันมีต่อตัวเอง และต่อผู้อื่น ฉันมีลมหายใจ ฉันรู้เท่าทันลมหายใจของฉัน ฉันขอขอบคุณจักรวาลนี้ โลกใบนี้ ฉันมีความสุขเหลือเกิน ฉันได้รับข่าวดีจากสถานการณ์ต่างๆ ที่สนับสนุนฉัน เอื้อเฟื้อฉัน ฉันขอขอบคุณอย่างสุดหัวใจ ฉันรู้สึกดี อากาศดี ครอบครัวที่อบอุ่น งานที่ทำช่างโชคดีเหลือเกิน ทำเงินให้ฉันอย่างมากมาย ฉันแบ่งปันผู้คนด้วยรอยยิ้ม คำพูด การกระทำ สิ่งดีๆต่างๆที่ฉันสามารถทำได้ ฉันรู้สึกซาบซึ้งและฉันขอขอบคุณ ใครได้ฟัง รู้สึกดี ฉันฟัง ฉันเลือกฟังแต่สิ่งดีๆเท่านั้น ฉันโชคดีเหลือเกิน ฉันนับความสำเร็จของตัวเองทุกวัน ใจของฉันช่างเป็นใจที่ยอดเยี่ยม จิตใจของฉันช่างงดงามเหลือเกิน ฉันขอขอบคุณ ฉันซาบซึ้งแห่งความโชคดีต่างๆ ฉันขอบคุณความมั่งมีสีสุขของฉัน ความใจเย็นของฉัน ฉันโชคดีที่ฉันเป็นคนสุขุม ฉันโชคดีที่เป็นคนที่มีความรักอยู่ตลอดเวลา เมตตาตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันมองเห็นโอกาส ฉันขอบคุณเหลือเกิน ฉันขอขอบคุณความสุข ความสงบที่อยู่ในใจฉัน ฉันซาบซึ้งทุกๆสรรพสิ่ง ฉันได้รับข่าวดีในทุกวัน ข่าวดีในเรื่องของการงาน ข่าวดีในสิ่งที่ฉันปรารถนา ข่าวดีที่ฉันรู้สึกซาบซึ้ง ฉันขอขอบคุณอย่างสุดหัวใจ ฉันโชคดีจังเลยที่ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ คนโชคดีจังเลยที่ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ฉันโชคดีที่ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ช่างโชคดีเหลือเกิน ฉันเป็นคนที่อารมณ์ดี สุขภาพแข็งแรง ฉันโชคดีเหลือเกิน ทำอะไรก็สำเร็จ เงินหลั่งไหลมาหาฉันจากทุกที่ทุกทาง ฉันโชคดี ฉันนับความสำเร็จของตัวเองทุกวัน ฉันเป็นคนอัจฉริยะในทุกๆเรื่อง ฉันเป็นคนบริหารเงินเก่ง ฉันบริหารความสุขของฉันทุกเวลาทุกวินาที ช่างโชคดีเหลือเกิน วันนี้อากาศดีเหลือเกิน ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันแบ่งปันผู้คน ฉันมีความสุขเหลือเกิน เพราะฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน ฉันได้รับข่าวดีในทุกๆวัน จินตนาการของฉันนำฉันไปสู่ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันปรารถนา ช่างโชคดีเหลือเกิน ฉันมีความสุข ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันเป็นคนมีความสามารถ ฉันเป็นคนมีเป้าหมายที่ชัดเจน ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน เป้าหมายของฉันสำเร็จทุกวัน ฉันเป็นคนที่คิดบวก ฉันเป็นคนที่ลงมือทำทุกวันทุกเวลาทุกวินาที ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นโอกาส เห็นความสามารถของตัวเองอยู่เสมอ นี่คือสิ่งที่ฉันโชคดีเหลือเกิน ฉันเปิดโอกาสให้ตัวเองรับสิ่งดีๆในทุกวัน ทุกเช้าวันใหม่ของฉัน ฉันทำอะไร ฉันให้กำลังใจตัวเองเสมอ ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันสงบ ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน ข่าวดีคือฉันโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีความสุข ฉันปรารถนาดีให้กับตัวเองอยู่เสมอ และผู้อื่นเสมอ ฉันโชคดี ฉันรักตัวเองเหลือเกิน ฉันมีความสุขในทุกเช้าวันใหม่ ฉันนับความสำเร็จ ความโชคดีของฉันทุกวัน เพราะฉันคือคนโชคดี ฉันโชคดี ฉันรู้สึกถึงพลังงานดีๆที่รายล้อมฉัน ฉันมีพลังงานที่ดี ฉันพร้อมรับความสุข ฉันพร้อมเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยร้อยล้านพันล้าน ฉันรวยความสุข ฉันรวยการเงิน ฉันมีความสุขเหลือเกิน ฉันมีพลังงานดีๆ สุขภาพดีๆ งานดีๆ อาหารดีๆ ฉันขอบคุณเหลือเกิน ฉันชอบโลกใบนี้ ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องการเงิน แต่เช้าทุกเช้าวันใหม่ของฉัน ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของเงิน ที่ทำงานของฉัน ลูกค้าของฉัน ฉันได้รับข่าวดีเหลือเกิน ความสัมพันธ์ที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ช่างแสนวิเศษเหลือเกิน ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของลูกค้าตอบรับงานของฉัน แบบง่ายๆ รวดเร็ว ฉันได้รับเงิน ฉันได้รับข่าวดี มีคนชอบฉัน มีคนเมตตาฉัน เอื้อเฟื้อสนับสนุนฉันทุกๆครั้ง ทุกๆเวลาที่ฉันปรารถนา ฉันได้รับข่าวดี ฉันได้ในสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของครอบครัว ฉันมีหนังสือดีๆที่ฉันอยากอ่าน ฉันโชคดีจังเลย วันนี้อากาศช่างแสนดีเหลือเกิน ฉันมีเพื่อนที่ดีร่วมงานให้กับฉัน ฉันมีลูกค้าที่ดี ฉันโชคดีจังเลย ฉันรู้เท่าทันอารมณ์และความคิด ฉันได้รับข่าวดี ข่าวดีมาหาฉันตลอดเวลา ความโชคดีมีสุข วันนี้เป็นวันที่มีความสุขเสมอ ทุกเวลาทุกวินาทีในเช้าวันใหม่ ฉันตื่นมาพร้อมรับกับข่าวดี ฉันขอบคุณ ฉันซาบซึ้ง ฉันโชคดีในทุกขณะจิต ฉันโชคดีที่มีอาหารที่รับประทาน ฉันโชคดีที่มีสุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน วันนี้ฉันซาบซึ้งทำอะไรก็สำเร็จ เงินหลั่งไหลมาหาฉันจากทุกที่ทุกทาง ฉันโชคดี ฉันนับความสำเร็จของตัวเองทุกวัน ฉันเป็นคนอัจฉริยะในทุกๆเรื่อง ฉันเป็นคนบริหารเงินเก่ง ฉันบริหารความสุขของฉันทุกเวลาทุกวินาที ช่างโชคดีเหลือเกิน วันนี้อากาศดีเหลือเกิน ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันแบ่งปันผู้คน ฉันมีความสุขเหลือเกิน เพราะฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน ฉันได้รับข่าวดีในทุกๆวัน จินตนาการของฉันนำฉันไปสู่ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันปรารถนา ช่างโชคดีเหลือเกิน ฉันมีความสุข ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันเป็นคนมีความสามารถ ฉันเป็นคนมีเป้าหมายที่ชัดเจน ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน เป้าหมายของฉันสำเร็จทุกวัน ฉันเป็นคนที่คิดบวก ฉันเป็นคนที่ลงมือทำทุกวันทุกเวลาทุกวินาที ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นโอกาส เห็นความสามารถของตัวเองอยู่เสมอ นี่คือสิ่งที่ฉันโชคดีเหลือเกิน ฉันเปิดโอกาสให้ตัวเองรับสิ่งดีๆในทุกวัน ทุกเช้าวันใหม่ของฉัน ฉันทำอะไร ฉันให้กำลังใจตัวเองเสมอ ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันสงบ ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน ข่าวดีคือฉันโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีความสุข ฉันปรารถนาดีให้กับตัวเองอยู่เสมอ และผู้อื่นเสมอ ฉันโชคดี ฉันรักตัวเองเหลือเกิน ฉันมีความสุขในทุกเช้าวันใหม่ ฉันนับความสำเร็จ ความโชคดีของฉันทุกวัน เพราะฉันคือคนโชคดี ฉันโชคดี ฉันรู้สึกถึงพลังงานดีๆที่รายล้อมฉัน ฉันมีพลังงานที่ดี ฉันพร้อมรับความสุข ฉันพร้อมเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยร้อยล้านพันล้าน ฉันรวยความสุข ฉันรวยการเงิน ฉันมีความสุขเหลือเกิน ฉันมีพลังงานดีๆ สุขภาพดีๆ งานดีๆ อาหารดีๆ ฉันขอบคุณเหลือเกิน ฉันชอบโลกใบนี้ ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องการเงิน แต่เช้าทุกเช้าวันใหม่ของฉัน ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของเงิน ที่ทำงานของฉัน ลูกค้าของฉัน ฉันได้รับข่าวดีเหลือเกิน ความสัมพันธ์ที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ช่างแสนวิเศษเหลือเกิน ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของลูกค้าตอบรับงานของฉัน แบบง่ายๆ รวดเร็ว ฉันได้รับเงิน ฉันได้รับข่าวดี มีคนชอบฉัน มีคนเมตตาฉัน เอื้อเฟื้อสนับสนุนฉันทุกๆครั้ง ทุกๆเวลาที่ฉันปรารถนา ฉันได้รับข่าวดี ฉันได้ในสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันได้รับข่าวดีในเรื่องของครอบครัว ฉันมีหนังสือดีๆที่ฉันอยากอ่าน ฉันโชคดีจังเลย วันนี้อากาศช่างแสนดีเหลือเกิน ฉันมีเพื่อนที่ดีร่วมงานให้กับฉัน ฉันมีลูกค้าที่ดี ฉันโชคดีจังเลย ฉันรู้เท่าทันอารมณ์และความคิด ฉันได้รับข่าวดี ข่าวดีมาหาฉันตลอดเวลา ความโชคดีมีสุข วันนี้เป็นวันที่มีความสุขเสมอ ทุกเวลาทุกวินาทีในเช้าวันใหม่ ฉันตื่นมาพร้อมรับกับข่าวดี ฉันขอบคุณ ฉันซาบซึ้ง ฉันโชคดีในทุกขณะจิต ฉันโชคดีที่มีอาหารที่รับประทาน ฉันโชคดีที่มีสุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน วันนี้ฉันซาบซึ้งกับทุกๆสรรพสิ่ง ฉันมีแต่สิ่งดีๆ ฉันมีความสุข ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็โชคดี ฉันซาบซึ้ง ฉันขอขอบคุณข่าวดีที่หลั่งไหลมาหาฉัน ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันช่างโชคดีเหลือเกิน ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็โชคดี ฉันซาบซึ้ง ฉันขอขอบคุณข่าวดีที่หลั่งไหลมาหาฉัน ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ